สวัสดีครับ ติดเครื่องยนต์โบราณวันนี้ก็มาพบกันเป็น EP ที่ 4 นะครับสำหรับรื้อซ่อมเครื่องน้ำมันก๊าซด้วยตนเองนะครับ ตัวนี้ก็จะมาถอดวาล์วกับคาบูนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้ไม่ยาว ไอ้สังเกตดูครับวาล์วไอดีเสียนะครับ บางรุ่นวาล์วไอดีเสียมันจะเป็นเกลียวด้านนึงด้านนึงไม่เป็นเกลียวนะครับ มันก็จะดูง่าย แต่ถ้าไม่มีอะไรให้สังเกตแล้วก็ดูด้านใน แต่ด้านนี้อันนี้เขาตี mark มา ถ้าเกิดไม่มี mark มาเราก็ทำเองได้นะครับเขาจุดมาในจุดหนึ่งนี้จุดหนึ่งอันนี้2จุด อันนี้ก็2จุดนะครับ อันนี้ก็รู้แล้วถอดได้เลยไม่ต้องกังวลนะครับ ว่าจะใส่กลับด้าน ไอดีเสียนะครับ ส่วนคาบูก็คลายออกได้เลยนะครับ ตัวนี้มันต้องอยู่กับไอ้ตัวนี้นะครับคาบูนี่ เข็มตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้นี่นะครับ แล้วทีนี้ไอ้ตัวเนี้ย มันก้อนจนแบบว่ามันหักอะครับ มันสึกหลอจัดอะ นี่นะครับ แต่ผมดูแล้วไม่น่ามีผลอะไรนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นที่อยู่ของสปริงเฉยๆนะครับ ไอ้วาล์วตัวนี้มันจะทำหน้าที่สับให้กินน้ำมันก๊าซหรือกินน้ำมันเบนซินในถ้วยล่อนี้นะครับน้ำมันก๊าซก็จะมาเข้าท่อนี้ เวลาเรา จะทำให้มัน เคลื่อนที่ได้นี่ต้องระมัดระวังนะครับผมว่ามีเนียมมันน่าจะเปราะมากกลัวมันจะหัก จะต้องแช่น้ำมันทิ้งไว้ก่อนนะครับนี่ ถ้วยนี้เดี๋ยวมันบุบบี้เราก็จะมาค่อยๆเคาะแต่งเอานะครับ ให้มันคืนสภาพดีมากที่สุดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้เราก็จะรื้อล้างทำความสะอาดทั้งหมดนะไอ้คาบูเนี่ย ผมคลายน็อตไปมั่งแล้ว เดี๋ยวมาถอดให้ดูตัวนี้ไม่มีนะว่าถอดกิ๊บล็อกออกมันก็ถอดออกได้แล้วนะครับ ง่าย นะครับ เดี๋ยวพอเรารื้อเสร็จทุกชิ้นส่วนทุกอย่างเสร็จนะครับอันไหนที่เราจะแช่น้ำมันก็แช่ทิ้งไว้แล้วเราก็ทีนี้เราก็จะล้างทำความสะอาดนะครับ เราก็จะเช็คว่ามันมีอะไรเสียหายบ้างนะครับ พอเราล้างทำความสะอาดเสร็จเนี่ยเราก็จะมาเช็คว่ามันมีอะไรเสียหายที่ต้องซ่อมแซมหรือแก้ไขเพิ่มเติมหรือต้อง สร้างอะไรใหม่ขึ้นมาหรือต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างไหนที่มันพอดัดเนี่ยมันงอแล้วก็พอจะดัดกลับคืนได้เราก็ดัดนะครับ ลิ้นปีเสื้อปกติสะอาดดีไหมอะไรไหมเงี้ย ดูว่ามันบิดงอหรือเปล่า เข็มน้ำหนูอะไรพวกนี้เราก็ต้องมาไล่ซ่อมนะครับ อันนี้มัน เถื่อดินมามั้งเถื่อปึ๊ก ปูนเนี่ยเป็นรอยเต็มเลย มันก็ไม่ยากนะครับไอ้พวกนี้ง่ายไม่มีอะไรมาก มันจะมา โอ้ขีดมันอ่อน ยากตรงฝาสูบที่มันร้าวเนี่ยไม่ว่ามันจะ เอาเชื่อมมาอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ย ต้องมาเช็คดูอีกทีหนึ่ง ค่อยๆแก้ไขไปนะครับ แข็ง อ๋อนี้ไม่มีเกลียว ปกติบางตัวถ้าเป็น ไอ้วาล์วไอดีที่นิ่มๆเนี่ยมันจะมีเกลียวปรับให้แบบแข็งอ่อนได้นะครับแต่รุ่นนี้ไม่มี หรือเขาเปลี่ยนวาล์วมาแล้วก็ไม่รู้น่าจะเปลี่ยนวาล์วมาแล้วแหละ แต่ไอ้ที่ตัวนี้ก็ไม่มีเกลียวนะ ปกติมีเกลียวปรับให้แข็งอ่อนได้แบบปรับสปริงตัวนี้นะ ไอ้ตัวนี้เป็นตัวคลายแรงดันห้องไอเสียนะครับ คลายแรงดันเวลาแบบน้ำมันท่วมหรือต้องการจะหมุนหาจังหวะอะไรสักอย่างให้มันแรงอัดมันไม่มีให้เราหมุนเครื่องได้ง่ายก็คลายไอ้ตัวนี้นะครับช่วยได้ มาตรวจสภาพวาล์ว น่าจะเปลี่ยนมาใหม่มันยังดูแบบดูแลดูแบบยังค่อนข้างไม่สึกเลยอะ ดูแล้วดอกวาล์วเปลี่ยนมาใหม่ เดี๋ยวเราก็มาบดวาล์วเฉยๆนะอย่างเงี้ยไม่มีอะไร ยังพอได้นะครับสภาพ แบบนี้เดี๋ยวก็มาบดวาล์วเอา ทีนี้เราก็ล้างพวกเนี่ยช่องน้ำอะไรพวกขี้อะไรข้างในเนี่ยเอาให้หมดนะครับ อันนี้เอาพวกลวดไอ้ลวดแปรงลวดปัดเข้าไปใช้สว่านปั่นนะครับ จะไม่มีอะไรมากฝาสูบ แล้วก็มาเช็คไอ้ตัวที่มันแตกนี่เนี่ยปัญหาสำคัญ ว่ามันจะปิดน้ำอยู่หรือเปล่า มันไม่เกี่ยวกับแรงดันห้องเผาไหม้นะครับไอ้ตัวที่มันแตกเนี่ยมันเกี่ยวกับน้ำ นี่หัวเทียนร้อยก็เหมือนเปลี่ยนมาใหม่ด้วยเนี่ยหัวเทียนยังไม่สึกเลยเขี้ยวยังคมกริบอยู่เลย หัวเทียนก็เปลี่ยนมาใหม่ เนี่ยฝาสูบ นี่เป็นช่องน้ำนะครับอย่างที่มันร้าวเนี่ย จะรั่วตรงน้ำนี่แหละ เรียบร้อยนะครับสำหรับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราก็จะแช่น้ำมันไอ้ตรงนี้ทิ้งไว้ ไอ้เข็มเนี่ยมันคลายได้ แต่อันนี้มันโยกไม่ไป เนี่ยมันก็แดกได้เฉยมันคือมันร่วม แต่ตัวแกนมันไม่ไป ตัวซับน้ำมันนะครับ ไอ้ตัวท่อไอเสียนี่เราก็ไม่ต้องไปถอดมันถอดยากนะ มันต้องเผาไฟหรือไม่ก็แช่น้ำมันด้วย เผาไฟด้วยมันถึงจะขันออกได้มันแน่นมากนะ ไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องไปถอดมันหรอก ไม่มีอะไร ท่อเสียเดิม ขัดทำความสะอาดอย่างเดียวนะครับ ฝาสูบตรงนี้สวยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใช้ได้ ก็เดี๋ยวเตรียมล้างนะครับ นี่ ได้ทดสอบ เดี๋ยวเตรียมล้างทำความสะอาด ไอ้ตัวนี้ผมก็ใช้สามขาขัดนะครับ ขัดแบบขัดนิดเดียวนะ ขัดไม่ต้องเยอะ ขัดพอลื่นๆ พอ ขัดมากเดี๋ยวมันหลวมนะครับ เดี๋ยวมันทำให้เครื่องหลวมยุ่งเลย ก็สำหรับ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ